ถัดมาเรามาพูดถึงขนาดพื้นที่และก็กลับมาเรื่องเดิมคือห้อง RMU ของการไฟฟ้านะครับ ห้อง RMU เนี่ยในส่วนของขนาดเนี่ยในเล่มส้มก็จะระบุขนาดมาเลยนะครับ ว่ากรณีหนึ่ง loop RMU ใช้ขนาดกว้าง สี่จุดสองห้า เอ่อลึก สองจุดแปด สูง สาม เมตร อันนี้คือ minimum นะครับจะจะใหญ่กว่านี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นห้อง high volt หรือว่าห้องของโครงการเองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดแปด คูณ สาม แต่ถ้าเป็นสอง loop ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับเป็น สามจุดแปด คูณ สี่จุดเก้า คูณ สาม นะครับ ส่วนห้อง high volt ก็จะเป็น สามจุดแปด คูณ สองจุดหนึ่ง คูณ สาม นะครับอ่าเราลองมาดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น layout ที่เขาให้มาเลย เป็นแค่เป็น typical นะครับ จริงๆแล้วถามว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ ให้ไม่เหมือนจากนี้เนี่ยก็ทำได้นะครับ แต่ว่าก็จะต้องส่งให้การไฟฟ้าพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในส่วนของห้องเนี่ยเราก็จะเตรียม หลักๆเลยเนี่ยห้อง RMU เนี่ยจะต้อง สามารถขนย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้า ของการไฟฟ้าได้โดยสะดวกนะครับ ประตูที่เข้าห้อง RMU จะต้องเปิดออกด้านนอกได้โดยตรงนะครับ ซึ่งประตูตัวนี้เขาก็จะระบุอยู่ว่าอาจจะเป็น rolling shutter ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นประตูบานเปิดคู่ก็ได้นะครับ อันนี้เขาเขาเขาให้ทำได้สองรูปแบบนะครับ เหมือนกันในส่วนของห้อง high volt ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็สาย incoming เข้ามานะครับ ก็จะเข้าได้จะเข้าด้านด้านข้างหน้าห้องก็ได้หรือเข้าด้านข้างห้องก็ได้ขึ้นอยู่กับ layout นะครับ แล้วก็ตรงนี้แนวนี้ก็จะเป็นแนว trench นะครับ แล้วก็จะมีตู้ RMU กับตู้ metering ของการไฟฟ้าอยู่นะครับ ถัดมาเนี่ยห้อง high volt ถ้าสังเกตก็คือจะติดกันใช้ผนังเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ตัว trench เนี่ยเขาก็จะ ความต้องการคือจะให้เดินสายจากห้อง RMU ต่อไปที่ห้อง high volt เลย นะครับ ซึ่งมันก็จะระยะสายค่อนข้างสั้นมากนะครับ เพื่อลดความเสี่ยง โดยในส่วนของขนาดห้องก็จะเป็นไปตามที่ข้อกำหนดระบุไว้นะครับ ก็ความสูง minimum สามเมตรนะครับ เพราะว่า trench เนี่ย ที่ข้อปกติจะอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ trench หรือว่า gutter ที่จะใช้เดินสายแรงสูงใต้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะ แล้วก็ตู้จะสูง metering ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ เพราะฉะนั้นจะเหลือ ที่ สาม เมตรจะเหลือ headroom อยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ ซึ่งค่อนข้าง minimum แล้วนะฮะ ในส่วน high volt ก็ ก็คือต้องวางตัว high volt เราได้อย่างเพียงพอมีระยะ ที่จะสามารถเดินสายเข้าออกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสอง loop สอง loop ก็จะเป็น มี RMU สองตัว metering สองชุดนะครับตรงกลางก็จะเป็น summation metering ครับ ถัดมาในส่วน high volt switch gear ก็จะแยกเป็นสองชุดเหมือนกันนะครับอันนี้คือโดยโดยของโครงการ อันนี้ก็จะเป็นพวก section นะครับ พวกสไลด์ตัวนี้เดี๋ยว หลังบรรยายก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็อันนี้จะพูดให้ฟัง โดยภาพรวมครับก็ควรจะทำตัว รายละเอียดตามข้อกำหนดของการไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ ก็จะสรุปทิปสั้นๆให้นะครับว่าในส่วนของการจัดวางห้อง RMU กับ High Volt เนี่ยควรจะทำยังไงนะครับก็หลักๆเลยอยู่ระดับพื้นดินนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็จะได้อยู่บริเวณด้านหลังโครงการที่ไม่กระทบกับความสวยงามนะครับ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่เดินสาย เข้ามาได้สั้นที่สุดนะครับก็คือสมมุติว่าหน้าโครงการเรา ตัวแมนโฮลไฟฟ้าหลัก เขาอยู่ด้านสมมุติมองหันหน้าเข้าไซต์เนี่ยอยู่ด้านซ้าย เราก็ควรจะเตรียมตัวชุดห้อง RMU หรือ High Volt เนี่ยอยู่บริเวณด้านซ้ายแต่อยู่ด้านหลังหลังอาคารนะครับเพื่อให้เวลาตอนเดินสาย High Volt เข้ามาสั้นที่สุดนะครับแล้วก็ประหยัดค่าก่อสร้างที่สุดนะครับ
ค่ะ ตรงนี้อาจจะขอเสริมทางอาจารย์หมีนิดนึงนะคะ ในส่วนของห้องห้อง RMU นะคะ ห้องนี้เนี่ยจะต้องสามารถเปิดไปถึงประตูการเข้าออกนะคะ ห้องนี้ต้องเปิดได้จากภายนอกอาคารนะคะ คือทางการไฟฟ้าเนี่ยคือเขาจะใช้ กรณีที่มีเหตุฉุกเฉินที่ทางการไฟฟ้าจะต้องเข้ามา service นะคะ เขาจะต้องสามารถเข้าถึงห้อง ได้เลยนะคะ โดยที่ห้องนี้เนี่ยกุญแจห้องเนี่ยจะอยู่ที่การไฟฟ้านะคะ เขาจะเป็นคนถือกุญแจมาเปิดห้องนี้เองนะคะ ไม่ได้อยู่ที่โครงการ เพราะฉะนั้นถ้า ห้องนี้ต้องผ่านเข้าประตูโครงการก่อนแล้วค่อยเข้าไปเปิดอีกทีเนี่ยจะไม่สะดวกต่อการพนักงานการไฟฟ้าที่จะมา service ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งห้องนี้จะต้องเป็นตำแหน่งที่สามารถเปิดได้จากภายนอกนะคะ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้ในการจัดวางห้องเครื่องค่อนข้างจะลำบาก ถ้าเราหาพื้นที่ที่อยู่ตรงนั้นได้ไม่ไม่ไม่ดีพอนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือห้องนี้ควรจะเป็นห้องที่สามารถถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นห้องที่ รถของการไฟฟ้าสามารถเทียบได้คือมีถนนผ่านนะคะ เพราะว่าเผื่อกรณีที่การไฟฟ้าจะมีการ service อุปกรณ์ของ RMU หรือมิเตอร์ในห้องนะคะ เขาจะต้องยกออกจากห้องออกไปได้โดยที่ เขาอาจจะใช้เป็น ramp สไลด์ขึ้นรถไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าห้องนี้สมมติว่าอยู่อยู่เกาะอาคารและแต่ว่าดันมีสนามหญ้าอยู่อะไรเงี้ย คือพื้นที่สนามหญ้าตรงนั้นอาจจะเสียหายตอนที่มีการ service ได้เราก็อาจจะต้องเตรียมพื้นที่สำหรับ loading พวกนี้ไปด้วยนะคะ
ถัดมานะครับก็คือหลังจากห้อง RMU กับ High Volt แล้วเนี่ย เราจะต้องไปหาที่ห้องอะไรครับ เอ็ม ดี บี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เเราควรจะ วางตำแหน่งห้อง เอ็ม ดี บี เนี่ยสมมุติว่า ห้อง High Volt หรือกับ RMU อยู่อยู่บริเวณนี้นะครับห้อง เอ็ม ดี บี อยู่อยู่ชั้นสิบใช่ไหมฮะ เราควรจะวางห้องตำแหน่งห้อง เอ็ม ดี บี เนี่ยอยู่ เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ซ้อนทับก็คือตำแหน่งเนี่ยถ้าเกิดมองจาก top view เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ overlap กันก็คือซ้อนทับกันนะครับเพื่อให้สายตัวจาก ตัวห้อง High Volt ที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยตรงขึ้นไปหาห้อง เอ็ม ดี บี ได้เลยนะครับ โดยที่อาจจะทำเป็น shaft ก่อ shaft ปิดขึ้นไปเลยเพื่อเพื่อ security ในด้านของ reliability นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย นะครับตรวจสอบแนวท่อน้ำนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยห้อง RMU กับ High Volt มักจะอยู่ ไม่มุมอาคารก็ด้านหลังอาคาร ซึ่งมักจะเจอกับพวกท่อน้ำเช่นท่อน้ำฝนครับอันนี้ต้องต้องโคกับทางผู้แบบระบบส่งไฟฟ้าให้ดีนะครับ ว่าเราเอ่อห้องนี้เป็นห้อง High Volt ห้อง RMU นะ ห้ามท่อที่เกี่ยวกับน้ำเข้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อจะจะมีประเด็นเรื่องระดับพื้นถนนกับระดับพื้นห้องเนี่ยมักจะต่างกันโดยส่วนใหญ่เพราะว่าดีไซน์ของ architect ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะยกพื้นชั้น ground อยู่ที่ประมาณสักบวกเมตรหรือ ถึงประมาณบวกเมตรยี่สิบจากระดับถนนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีประเด็นเรื่อง step โดยเสมอนะครับถ้าเป็นกรณีนี้ก็แนะนำว่าเราต้องเคลียร์ตั้งแต่ต้นกับทาง architect นะครับในแง่ของ ช่างที่จะเข้ามา service ห้องนี้เนื่องจากเราต้องการเปิดประตูออกไปนะครับเปิดออกจากนอกนอกได้โดยตรงพอเปิดไปปุ๊บเป็นถนนถนนต่ำกว่าห้องเมตรยี่สิบอะไรเงี้ยฮะ โดยส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นแค่เป็น corridor ข้างหน้าห้อง RMU ไว้นิดนึงแล้วก็ทำเป็นบันไดเดินลงนะครับโดยที่ หนึ่งก็คือเราจะให้ช่างของการไฟฟ้าเนี่ยเดินขึ้นบันไดมา service ได้สองก็คือเราสามารถ loading อุปกรณ์โดยที่วางหน้าห้องได้แล้วก็เข็นเข้าไปนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยรถไฟฟ้าก็จะมี เอ่อเป็นรถเฮียบซึ่งซึ่งจะมีเครนยกมาอยู่แล้วนะครับ